ในที่สุดยูจิก็มีบทบาทขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็รู้แล้วด้วยว่าวิชาคุณไสยของยูจิหรือว่าความสามารถของยูจินั้นเนี่ยคืออะไรนะครับผมก็จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปดูใน spoil ของมังงะมหาเวทย์ผนึกมารนะครับผมในตอนที่ สองร้อยสี่สิบเก้า กันเลยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าใครสนใจเรื่องเสื้อนะครับก็ติดต่อที่เพจของเราได้เลยนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่านะครับคือเปิดตอนมาในตอนเนี้ยเราไม่ต้องเสียเวลากันเยอะใช่ไหมมันเริ่มต้นด้วยการย้อนอดีตนะครับผมไปตอนที่ยูตะนั้นเนี่ยสับคอเคนจาคุออกนั่นเองทันทีที่ยูตะตัดหัวเคนจาคุนะครับวิญญาณคำสาปที่ควบคุมไม่ได้เนี่ยมันก็ออกมานะครับผมค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะเหมือนกับในเหตุการณ์ชิปุย่าเลยที่เคนจาคุนั้นเนี่ยปล่อยวิญญาณคำสาปออกมานะครับผมซึ่งแน่นอนว่ามันก็เป็นอย่างที่ตัวของโทจิเขาเนี่ยเคยระวังไว้ในตอนที่เขาสู้กับเกโทใช่ไหมว่าถ้าไปทำอะไรที่มันแบบว่าเป็นจุดสำคัญถึงขั้นที่ทำให้เกโทตายเนี่ยเดี๋ยววิญญาณคำสาปจะออกมาไม่หยุดนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันออกมาจริงๆนะครับและมันก็ทำให้ตัวของยูตะนั้นเนี่ยต้องใช้ลิกะนะครับมาหยุดไอ้วิญญาณคำสาปพวกนี้นะครับเคนจาคุเองเนี่ยมันก็ห้อยหัวนะครับผมเหมือนกับแบบว่าผีกระสือเลยตอนนี้แล้วมันก็ลอยอยู่บนฟ้าใช่ไหมและตัวของเคนจาคุนะครับเขาก็ได้ขอให้โคกาเนะนะครับเพิ่มกฎให้ตัวของเมกุมิฟูชิงุโระเนี่ยมีอำนาจในการเปิดการหลอมรวมเทนเกนแล้วก็มนุษยชาตินั่นเองนะครับซึ่งตัวของเคนจาคุบอกยูตะว่าเขาได้สร้างแผนสำรองเอาไว้แล้วแล้วก็เสร็จพิธีกรรมมอบมรดกอะไรกับสุคุนะแล้วเรียบร้อยนะครับผมจากนั้นเราจะเห็นเทนเกนนะครับผมอยู่ในรูปแบบแบบว่าเหมือนเด็กน้อยเลยนะครับซึ่งเคนจาคุเนี่ยส่งมันไปให้ตัวของสุคุนะนะครับในที่สุดเนี่ยยูตะก็แทงหัวของมันนั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าณตอนนี้เนี่ยคือเราจะเห็นว่าเคนจาคุเนี่ยคือตายแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมส่วนทางด้านตัวของเทนเกนเนี่ยมันเหมือนเด็กนะครับแล้วก็เหมือนปีศาจอยู่ในร่างเดียวกันอ่ะคือมันมีสี่ตาแล้วมันก็ขดตัวเหมือนเด็กอยู่ในท้องแม่อะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งหลังจากที่ยูตะจัดการแทงหัวมันไปเสร็จใช่ไหมเคนจาคุเองเนี่ยมันก็มีบทซึ้งออกมาให้เราดูเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าคำพูดสุดท้ายของเคนจาคุเนี่ยได้พูดขึ้นมาว่าฉันเนี่ยดีใจที่คนสุดท้ายที่ฉันเล่นด้วยเนี่ยคือเขานั่นก็คือตัวของทาคาบะนะครับแต่ฉันเนี่ยจะไม่พูดหรอกนะว่าฉันเนี่ยมีความสนุกสนานที่คุ้มค่านับพันปีจากเขาตอนนี้เนี่ยถึงคราวของคุณแล้วนะครับผมซึ่งแน่นอนว่ามันน่าจะหมายถึงตัวของสุคุนะนะครับอ่ะสำหรับฉากย้อนอดีตเนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะตัดมาที่ปัจจุบันที่ยูตะเนี่ยสังเกตเห็นว่าวิชาคุณไสยย้อนกลับของสุคุนะเนี่ยก็เริ่มที่จะกลับมาเป็นปกติแล้วนะครับและในไม่ช้าเนี่ยเขาก็คาดว่าสุคุนะเนี่ยน่าจะกลับมาใช้นะครับผม การกลางอาณาเขตได้นั่นเองนะครับซึ่งตัวของยูตะเองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะโทษตัวเองนะครับสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเขาเนี่ยคร่ำครวญว่าเขาเนี่ยควรที่จะเข้าร่วมทีมจู่โจมสุคุนะนะครับผมและตัวยูตะเนี่ยเขาเนี่ยปลอบตัวเองว่าเขาเนี่ยจำเป็นต้องเป็นคนนะครับที่ยุติเคนจาคุนะครับหากวิญญาณคำสาปถูกปลดปล่อยออกมาเหมือนเหตุการณ์ชิปุย่านะครับผมพลังของนิกะเนี่ยก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะหยุดยั้งพวกมันและช่วยเหลือพลเรือนนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยคือยูตะเขาพูดอยู่กับตัวเองนะและเขาเนี่ยก็ยืนประจันหน้าอยู่กับสุคุนะใช่ไหมและดูเหมือนว่าทางด้านยูตะเนี่ยจะเป็นคนที่เปิดก่อนด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าเปิดก่อนได้เปรียบเนาะเขาเนี่ยฟาดดาบไปใส่ตัวของสุคุนะนะครับแต่สุคุนะเนี่ยจับมันไว้อย่างง่ายดายนะครับยูตะสังเกตว่าสุคุนะเนี่ยคว้าดาบคาตานะไว้โดยที่ไม่ได้สัมผัสจริงๆนะโดยที่ใช้ฟันนะครับเล็กๆหรือว่าไอ้ปากเล็กๆเนี่ยจับไว้ไอ้ปากตรงมือของเขานั่นเองนะครับผมซึ่งตัวของยูตะเนี่ยก็ปล่อยดาบของเขานะครับและเขาเนี่ยก็เริ่มต่อยท้องของสุคุนะนะครับตรงที่มันมีปากใหญ่ๆตรงท้องของเขานั่นแหละซึ่งยูตะแล้วก็ริกะเนี่ยเริ่มโจมตีสุคุนะแบบว่าลุมกินโต๊ะสุคุนะเลยก็ว่าได้นะครับผมณเวลานี้นะซึ่งแน่นอนว่าคนเดียวไม่ไหวอยู่แล้วไหนๆก็ไม่ไหวก็จัดการแม่งสองคนเลยละกันนะครับขนาดลุมสุคุนะเองเนี่ยสุคุนะก็ยังบล็อกได้นะครับผมก็ดูเหมือนว่ายังไม่ได้แบบว่าเสียหายอะไรมากมายนะครับสำหรับตัวของสุคุนะยูตะเนี่ยโทษตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับสถานการณ์ที่พวกเขาเนี่ยต้องเผชิญนะครับเขาเนี่ยต้องการจบเคนจาคุด้วยมือของเขานะครับซึ่งนำไปสู่เรื่องทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องที่ว่าเอาตัวของเทนเกนเนี่ยมาไว้กับสุคุนะนั่นเองนะครับและตัวของยูตะเองเนี่ยก็เริ่มเปิดใช้อาณาเขตของเขากับสุคุนะซึ่งมันเขียนว่ารักแท้และกันนะครับผมถ้าตรงนี้แปลผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับอาณาเขตของยูตะนะซึ่งแน่นอนว่าอาณาเขตของยูตะเนี่ยคร่าวๆนะครับที่เราเห็นเนี่ยมันก็จะเหมือนสุสานนะครับแล้วก็จะมีดาบเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าปักไว้ทุกส่วนของอาณาเขตเลยนะครับสำหรับอาณาเขตของยูตะก็เรียกได้ว่าถือว่าเป็นอาณาเขตที่เราเนี่ยคาดไม่ถึงเหมือนกันนะครับสุคุนะเนี่ยใช้ตะกร้าหวายกวงนะครับเพื่อที่จะป้องกันอาณาเขตนี้ไว้นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าสุคุนะเองเนี่ยก็หาวิธีรับมือได้อย่างดีนะครับแต่ยูตะเนี่ยโจมตีสุคุนะทันทีนะครับด้วยท่าของทาคาโกะอุโระนั่นเองนะครับที่มีชื่อท่าว่า Thin Ice Breaker นั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าแปลเป็นไทยเนี่ยก็คือเครื่องบดน้ำแข็งแบบบางนะครับที่ตัวของยูตะเคยโจมตีใส่ริวตรงท้องนั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าตัวของยูตะเนี่ยก็ใช้ท่านี้นะครับในการโจมตีใส่สุคุนะนะครับผมที่เขาเนี่ยลอกเลียนแบบมาจากทาคาโกะอุโระนะครับผมเพราะว่าท่านี้นะครับผมแทนที่จะโจมตีเป้าหมายโดยตรงใช่ไหมผู้ใช้เนี่ยก็โจมตีผิวของท้องฟ้านะครับด้วยเทคนิคคำสาปนะครับผมสิ่งนั้นเนี่ยจะสร้างเอฟเฟกต์ที่ทำให้แตกสลายนะครับซึ่งทำให้พื้นผิวของท้องฟ้าเนี่ยแตกเหมือนกับน้ำแข็งบางๆนะครับแล้วก็จะโจมตีใส่เป้าหมายด้วยแรงที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับสุคุนะเนี่ยโดนท่านี้เข้าไปก็ถึงกับกระเด็นเลยนะครับผมแล้วก็ทำให้ตัวของสุคุนะเนี่ยมีอาการบาดเจ็บตรงใบหน้าด้วยนะครับและในเวลานี้เนี่ยยูตะเองเนี่ยเขาก็ยืนยันว่า ตัวของเขาเองเนี่ยจะยุติทุกสิ่งทุกอย่างนะครับภายในอาณาเขตนี้สุคุนะเนี่ยทำสีหน้าเจ็บปวดนะครับแต่เขาเนี่ยก็ตระหนักถึงแผนของพวกยูตะนะครับผมและเขายังรู้ดีว่ายูตะเนี่ยเป็นใครในความทรงจำของเมกุมินั่นเองซึ่งตัวของสุคุนะเรียกยูตะว่าเป็นผู้ที่ควบคุมวิญญาณนะครับแล้วก็มีวิชาคุณไสยนะครับผมนั่นก็คือวิชาก๊อปปี้นั่นเองซึ่งแผนของยูตะที่จะใช้เนี่ยก็คือ Sure Hit นั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าตามมาตรการตอบโต้ต่อไปเนี่ยก็อาจจะเป็นการใช้ตัวของ ซี ที หรือว่าเป็นการใช้วิชาคุณไสยนะครับผมของทางด้านนางฟ้านั่นเองนะครับแล้วก็ในขณะที่ปิดผนึกแขนและก็ปากของสุคุนะได้ครึ่งหนึ่งนะครับเพราะว่าสุคุนะต้องใช้ในการท่องตะกร้าหวายกวงใช่ไหมก็ยูตะเนี่ยจะสามารถโจมตีสุคุนะต่อไปด้วยเทคนิคคำสาปอื่นๆนะครับผมแบบไม่จำกัดได้นะครับซึ่งเป็นไปได้ในอาณาเขตของยูตะเท่านั้นนะครับผมแล้วก็จะตัดมาที่หน้าสุดท้ายนะครับหลังจากที่เขาอธิบายแผนนะครับว่าเขาจะจัดการยังไงใช่ไหมตัวของยูจิเนี่ยก็โผล่ออกมานะครับแล้วก็พูดถึงความสามารถด้วยนะครับโดยการบอกว่าและยูจิเนี่ยจะจัดการกับสุคุนะครั้งสุดท้ายนะครับโดยการใช้ความสามารถของเขาในการจับวิญญาณนะครับผมโดยการโจมตีของเขาและแยกวิญญาณของสุคุนะออกจากร่างเมกุมินะครับผมซึ่งสุคุนะเนี่ยตบมือแล้วก็เยาะเย้ยยูจิแล้วก็พูดว่าดีสำหรับแกแล้วนะไอ้หนูในที่สุดเนี่ยแกก็จะมีบทบาทแล้วแล้วก็จบไปนะครับสำหรับในตอนนี้เนาะซึ่งแน่นอนเราก็ได้รู้แล้วว่ายูจิเองเนี่ยมีความสามารถในการแยกวิญญาณนะครับแล้วก็จับดวงวิญญาณนั่นเองนะครับก็ไม่เกินคาดอย่างที่หลายคนเนี่ยคาดการไว้สักเท่าไหร่นะครับส่วนอาณาเขตของยูตะที่เราเคยทำเอาไว้นะครับเกี่ยวกับว่ามันจะเกี่ยวกับตัวของลิกาโดยตรงหรือเปล่านะครับผมซึ่งณตรงนี้คือเราก็ได้เห็นแล้วใช่ไหมว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับลิกาเลยนะครับคือดูแล้วเนี่ยก็ไม่มีลิกาอยู่ในอาณาเขตใช่ไหมดูแล้วก็จะเป็นยูตะแล้วก็สุคุนะสองคนนะครับแล้วก็ยูตะเนี่ยจะสามารถก๊อปปี้วิชาที่เขาเคยก๊อปปี้มาได้แบบว่าไม่จำกัดนะครับผมดูแล้วก็น่าจะเป็นวิชาที่เขาเนี่ยเหมือนแบบก๊อปปี้ตุนเอาไว้เนี่ยก็จะใช้ได้ในอาณาเขตนี้นะครับซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นแผนที่ดีนะส่วนไอสิ่งที่ตัวของสุคุนะกินไปเมื่อตอนที่แล้วเนี่ยผมก็คิดว่าอะไรใช่ไหมในตอนที่แล้วที่แท้แม่งเป็นตัวของท่านเทนเกนที่เป็นเหมือนเด็กอะ่ะและสุคุนะมันก็กินเข้าไปนะครับผมซึ่งนะตรงเนี้ยก็เดี๋ยวรอดูกันว่ามันจะยังไงต่อนะครับแต่สุคุนะเนี่ยเรียกได้ว่าเข้าตาจนแล้วนะครับเพราะว่าปากแล้วก็มือเนี่ยก็ต้องคอยท่องตะกร้าหวายกวงใช่ไหมเพราะว่ายังไม่สามารถที่จะใช้วิชากลางอาณาเขตของตัวเองได้นะครับตอนนี้ก็เหมือนสุคุนะเนี่ยก็ต้องตั้งรับแล้วนะครับว่ายูตะเนี่ยจะโจมตีตัวเองยังไงใช่ไหมแล้วก็ยังเหลือมืออีกคู่หนึ่งแล้วก็ปากอีกปากหนึ่งนะครับคิดว่าสุคุนะเองเนี่ยน่าจะพลิกแพลงได้นะครับก็ต้องมารอดูกันว่ายูจิเนี่ยจะใช้จังหวะไหนในการจับวิญญาณสุคุนะแล้วก็แยกออกจากร่างของเมกุมินะครับผมซึ่งณตรงนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่ากำลังเดือดเลยนะสำหรับมหาเวทผนึกมารนะครับแล้วก็จะมีประมาณเท่านี้เลยนะครับผมสำหรับ spoil ในตอนนี้เนาะซึ่งไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมอีกแล้วก็ถ้าใครชอบนะครับก็ฝากกระทืบปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ปุ่ม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีตรงไหนแปลผิดหรือว่า ตกหล่นยังไงเนี่ยขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไปเว้ยเรียกได้ว่ายูตะนี่คือสำแดงพลังอย่างเห็นได้ชัดให้เราได้ดูแบบจะๆแล้วนะครับทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้คือลุ้นว่าอาณาเขตยูตะเนี่ยมันจะเป็นยังไงมันจะมีลิกะออกมาแบบว่ายั้วเยี้ยเลยหรือเปล่านะครับผมแต่นี้เนี่ยคือผิดคาดไปเลย